สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ มาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 94 ลบ 3 บวก 6 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 2 23 บวก 6 ลบ 8 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 3 48 ลบ 7 บวก 6 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 4 89 ลบ 8 บวก 3 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 5 43 บวก 5 ลบ 7 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 6 71 บวก 6 ลบ 7 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 7 77 ลบ 5 บวก 6 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 8 86 ลบ 5 บวก 8 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 9 14 บวก 5 ลบ 7 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 10 36 บวก 2 ลบ 8 เขียนคำตอบค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่ 1 ตอบ 97 ข้อที่ 2 ตอบ 21 ข้อที่ 3 ตอบ 47 ข้อที่ 4 ตอบ 84 ข้อที่ 5 ตอบ 41 ข้อที่ 6 ตอบ 70 ข้อที่ 7 ตอบ 78 ข้อที่ 8 ตอบ 89 ข้อที่ 9 ตอบ 12 ข้อที่ 10 ตอบ 30 เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมด 10 ข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้เด็กๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ